สบายดีเนาะพี่น้องแล้น,น,นี้ข้าพเจา้าสิมาสี่พีน้องไปเบตึงอ่างน้ำเนาะพี่น้องเนาะมันสีมวลกันเยพี่น้องิตามาากันไปตอนนี้ก็ข้าพเจ้าได้ฮอดแล้วว่าสั้นมีทางเบานางเสคนหล่อเพิ่มพี่น้องฮอดนละตอนนี้เนะะพาะเจิตธาตุพี่น้องไปเกี่ยวอ่างไปกันลงกันเลยด้วกทางเบาวดวงคนหล่อเพิ่มพี่น้อง ตอนนี้กับทางทีมงานาของพวกเขาหอดเลยว,ว่าสั้นไปเลยตอนทางทีมงานของพวกเขาจะเริ่มเชลง์มากเลยนักตรงเกี่ยวลายอยู่ได้พี่น้อยหนามใส่ใจกี่น้องตรงน้ำกำลังวุ่นวัยพี่น้องตอนนี้มาเรื่องมันก็ลงน้ำไปเลย <laughs> con mình lỏ ngài bao năng, thì nó bao, bao năng gì đâu giờ nì thằng bao đường phun lòi nham như đấy, lòi nham tên như vậy, hey. bắt, ตอน,นเดเบบ่นอาลบนาลบายนะลา,ายาลงีงน,น,น,อนองนอ,นองลุลงลงงนงลงลงงงงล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 งงลลุงลงลงลลงงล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 องลงนล

น้องน้องวิวสนนะอัลเมช่วยวะมาละเม้ <shows> <Debatte bureau> <Môn>, <metz> <Mario romance> มาแต่เึงกูได้มาแต่เคลือด้วเนาะมาแต่ทำา้วยเฟนองพึ่งเอาเนาะรายากาศ เบิ่งใลยสุดพี่น้องมันมาแต่สายแท่นหนักเลยเนาะพี่น้องแล้วเขาก็ต้องน้ำคักเหน่พี่น้องเบิ่งครับเนาะชีวิตน้ำมันก็ขี้ไล้แค่กันพี่น้องไเขาก็ต้องเนาะงานมันก็ติดน้ำงานเสย็จแบบนี้เน้าธรรมชาติ๋อ้งานทีใส่ ค uh, ุณเราก็ต้องเอาจะานี้พี่น้องเนาะโดยมันก็เป็นนามงามใช่เป่าเนาะนามหวยได้สินามมันมาเรื่อยๆเด้พี่น้องบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะตามต่อไปพี่น้องบรรยากาศพี่น้องสะอาดเป็นใจสุดยอดเลยพี่น้องมาเด้อ

นีข้าพเจ้าสิคีเบิ่งเอาพี่น้องมันจะเป็น,น <laughs> ตอนนี้บรรยากาศก็อับมวลขนาดพี่น้องธรมรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเป็นกันเองเด้อพี่น้องเด้อติดตามกันไปนี่ก็หลกใายก็ได้นี่เด้อเป่าดวของพี่น้องทางทีมงานของพวกเรากเาาอ่ามวลขนาดพี่น้องอากาศก็บเย็นเย็นพี่น้องเนาะ โอ้สุดยอดพี่น้องเนาะบรรยากาศเบิ่งเอาพี่น้องติดตามกันไปเรื่อยๆทางทีมงานของพวกเราเบาวดวงพันเดินนี่ได้พี่น้องเด้โอ้พี่น้องเนะาะธรรมศาสตรอากาศเยน็ยนเย็นพี่น้องเนาะติดตามขั้นตอนต่อไปพี่น้องสิไปเที่ยวทำเลพี่น้องอาบน้ำแล้วก็สิไปเที่ยวทำได้พี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศพี่น้องสุดยอดเลยวัสานพี่น้องอเลยาางงบลรแตตมานมันีวัสาเนานะ ทางบ่าวนั่งเพิ่นก็มาได้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเออขอเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะพี่น้องติดตามกันต่อไปม่วนในลีพี่น้องม่วนในลีธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเออนี่คืออ่างน้ำเด้อพี่น้องเด้อที่ทำหนี่คือบ่าวนั่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยจังเป็นพี่สังบ่ฮู้พี่น้องผู้เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องติดตามกันไปจัะเป็นอีหยังอันนั้นโบห้องพี่น้องเอ้ยเนาะเออลืมแล้วพี่น้องคนเฮา ฮาตันนี่กกโอ้พี่น้องรีวิวสุดยอดเนาะอยู่ทำนำลอดเลยพี่น้องเด้อเออสุดยอดเลยพี่น้องพวกลูกชายคอยพี่น้องติดตามกันไปพร้ทางเบานังบันเด้อเบาดวงเบาดวงพูกเพิ่งเอาความคิดดือหนอพี่น้องเนะติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องในมวลคารโดเย็นพี่น้องเลยเนาะธรรมดาพี่น้องอย่าลืมจะผ่านพี่น้องพอมีโอกาสและมาหาเน้ มาหาไว้ว่าสันพี่น้องจะนันเขาสิปิดด่านเด้อพี่น้องเด้อมวลขนาดอยู่แขวงสารบันว่าสันพี่น้องเลยธรรมศาสตร์เบานังเพิ่นได้เบารอเพิ่นพี่น้องเพิ่นกำลังลงอาดน้ำพี่นอ้องมีเสียงยงดังมากนี่ก็ทางเบาวดวงเพิ่นได้พี่น้องเรื่องความคิดื่นน,นี่นี่หาทานเห็นว่าเด้ขึ้นเด,ด้พี่น้องโอ้ สุดยอดพี่น้องเนะาะมัอนี้พี่ขอแซ่น้ำก่อนจากมือเนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจเบิร์ตสุขสุขคนพี่น้องมวลคณะทางทีมงานข,นาางงงานของบ้านมัอนี้เนาะก็อย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่นอนะ้อ,ดดนองเด้อคลิปต่อไปเอาคลิปนี้ก็สิ็จสิ้นนี้เนานะพี่น้องเนาะขอขอบใจเบิร์ตสุขสุขคนตอนนี้ก็กําลังสิขึ้นเลยพี่น้องน้อนี่ก็ทางลูกสายก็ได้นี่เด้อขอขอบใจเบิร์ตสุขสุขคนพี่น้องคนทางเบาหนั่งเพิน่นก็นขึ้นแล้ว ขอขอบใจนะ้องพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้พี่น้องเป็นกำลังใจเนาะสุดยอดพี่น้องสุดยอดตอนนี้พอรรมศาสตร์พี่น้องเฮ้ยขอขอบใจเปิสุขสุคนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ทั้งทีมงานก็มเฮากักกกกสิจบกาอนนาะพี่น้องสิไปขอขอบใจบา,บายบายไปเลย